สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่ฟอร์ดคลองหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลี่จะมาส่งมอบน้องเอเวอเรสต์นะคะ ตัว Next Gen นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 BiTurbo แบบนี้เลยนะคะหล่อๆนะคะ ตัวนี้ คันนี้คันสีขาวมุกนะคะ สวยๆ อย่างนี้เลย วันนี้เรามาดูกันนะคะ วันนี้ลี่แต่งเติมเพิ่มเติมอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่1,854,000 บวกราคาสีขาวมุกนะคะ 12,000นะคะ เป็น 1,866,000นะคะ เป็นตัวยอดฮิตเลยนะคะ มาดูไฟหน้าของตัว Next Gen Everest นะคะ จะไม่เหมือนใครเลย ตัวนี้จะเป็นไฟ Daytime เวลาวิ่งกลางวันจะเป็นตัว C แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟ Matrix LED นะคะ ตัวนี้ทำงานแบบเป็นเหมือนแบบว่ารถยุโรปเลย เวลาเลี้ยวนะคะ ไฟก็จะเลี้ยวตามองศาการเลี้ยวเลย สวยแบบนี้เลย ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีกล่องเรดาร์นะคะทำงานคู่กับกล้อง ด้านหน้านะคะ ตรงที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ ทำงานคู่กันเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเลน อยู่ในช่องนะคะ ตัวนี้ lane keeping เนาะ ตัวนี้นะคะจะมีกล้อง 360 องศาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กกับยางตัวเดิมนะคะ ตัวนี้เป็น ยางกู๊ดเยียนะคะ ตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ 255 R20 นะคะ 255 R5 R20 แล้วก็เราแต่งเพิ่มเติมซุ้มล้อสีดำเงาแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลย ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้เลย ตอนนี้ลูกค้าก็จะมารับรถกันแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะกล้อง 360 องศาเราก็จะมีรอบคันเลยนะ ตัว Blind Spot นะคะทำงานค่อนข้างเสถียรเลยนะคะ ตัวนี้ มาต่อกันที่ด้านบน ตัวนี้เรา wrap หลังคาสีดำ เงาให้กับคุณลูกค้า ตัดกับตัวรถสวยงามมากเลยเนาะ ค่ะ ตัวนี้ คุณลูกค้าก็มาดูรถนะคะ จะพร้อมส่งมอบและ อันนี้แบบ รับรถไวมาก ได้รถปุ๊บ แต่งปุ๊บ วันเดียวเสร็จ ได้รับรถเลย ก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญค่ะสาขาคลองหลวงนะคะ เราสามารถเข้ามาจองนะคะ เราจะได้รับรถไวแบบนี้เลย ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเชอรี่ฟอร์ดคลองหลวงด้วยเนาะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตนะคะ ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ